สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาตัดผักนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ ตอนนี้ผักกวางตุ้งของเรานะคะเพื่อนๆเนี่ยค่ะ เขาก็ออกดอกมาแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้เราก็จะมาตัดเขาไปทานนะคะเพื่อนๆเนี่ยค่ะ อวบๆใหญ่ๆกันเลยนะคะเพื่อนๆเนี่ยค่ะ ลวกจิ้มน้ำพริกจะอร่อยมากเลยนะคะเพื่อนๆเนี่ยค่ะ อันนี้เราก็จะเอาเลยนะคะ เดี๋ยวจะหักเลยนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ อันนี้เดี๋ยวเราเอามีดตัดดีกว่า พอดีไม่ค่อยถนัดนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวขออนุญาตหักแล้วกันนะคะ นี่ค่ะ หักรอบแรกนะคะทุกคน นี่ค่ะ อันนี้หักช้าเกินไปนะคะ เขาก็สูงไปนิดนึงนะคะ นี่เลยค่ะ นี่ค่ะ ไม่ได้ฉีดยานะคะทุกคน ก็คือศัตรูของพืชตระกูลเนี่ยค่ะ กวางตุ้งเนี่ยก็คือที่เคยปลูกมาแล้วก็เจอนะคะ เราก็จะเป็นหนอนนะคะ เพื่อนๆหนอนจะมากินเนาะ แต่ว่าที่สังเกตดูค่ะ ถ้าเราปลูกช่วงหน้าร้อนนะคะ หนอนจะเยอะเหมือนกัน แต่ว่าช่วงนี้มันก็ยังพออากาศเย็นๆอยู่นะคะ เราก็ยังไม่ได้พบหนอนนะคะ เพื่อนๆ ก็เลยเนี่ยค่ะ ก็ไม่ได้ทำการฉีดยาใดๆเลยนะคะสำหรับแปลงนี้เนาะนี่ค่ะ เราก็จะปลูกผสมกันอย่างละนิดละหน่อยนะคะ นี่เลย จริงๆอันนี้ก็คือถ้าเก็บพรุ่งนี้จะพอดีนะคะ เนี่ยค่ะ นี่ค่ะ กวางตุ้งเราก็จะมีประมาณนี้นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นผักกาดขาวนะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเนี่ยค่ะเพื่อนๆ เราเอาเมล็ดข้าวหว่านไว้ตรงนี้เนาะ แล้วเราก็แยกไปปลูกนะคะ เนี่ยค่ะ ตรงเนี้ย พอดีว่าเราหว่านไว้เยอะเกินไปค่ะ ไม่มีที่ปลูกตรงนี้เขาก็จะเนี่ยค่ะ เบียดกันน่าจะแกลนไปแล้วค่ะ ก็จะมี ปลูกใส่วงล้อโซนทางนู้นอีกนะคะเพื่อนๆ วันนี้ก็จะมี ข้างบ้านเปิดเพลงให้ฟังนะคะ ก็จะ มีเสียงเพลงเข้ามาด้วยนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็น ในวงล้อนะคะ นี่ค่ะ อันไหนไม่ยาวมากเราก็จะยังไม่หักนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยว ไว้หักวันหลังนะคะ เนี่ยค่ะ วันนี้ก็เอาแค่พอไป ลวกนะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวจะไปดูโซนทางนู้นอีกนะคะ ทางนู้นนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ ตรงนี้ก็ดินไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะเพื่อนๆ เป็นดินเหนียวเลยนะคะ เนี่ยค่ะ นี่ก็จะเป็นแปลงหอมบัวเลยของเราเนาะ ก็ปลูก ไว้รอบนอกของหอมบัวเลยนะคะ อันนี้ก็ จะเป็น กะหล่ำปีนะคะเพื่อนๆที่เราตัดหัวไปแล้วเนี่ยค่ะเขาก็เริ่มมีแขนงมาให้เราเก็บแล้วนะคะ ก็จะมีแปลงนี้อีกนะคะ นี่เลย ปึ๊บ ค่ะ ค่ะ ส่วนตัวนู้นเดี๋ยวเราจะเอาไว้เก็บพรุ่งนี้แล้วกันเนาะ ก็วันนี้ก็เก็บแค่พอทานนะคะเพื่อนๆเราจะ ไม่เอาไปแช่ไว้นะคะก็คือถ้าวันไหนที่จะกินถึงมาตัดนะคะ เพราะว่า ถ้าหักไปแล้วค่ะไปแช่ไว้เขาก็จะเหลืองนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ ก็พอทานแต่ละมื้อพอดีนะคะ ส่วนทางนี้ก็จะเป็นกระหล่ำปีนะคะที่ เราตัดหัวเข้าไปแล้วนะคะเพื่อนๆก็คือ ถ้าเพื่อนๆตัดทานแล้วอย่าเพิ่งถอนต้นเขาทิ้งนะคะรอกินแขนงเขาก่อนนะคะ อย่างต้นนี้นะคะเพื่อนๆตัดไปอาทิตย์ที่แล้วเนาะเนี่ยค่ะ แขนงมาไวมากเลยค่ะเพื่อนๆนี่เลยค่ะ นี่ค่ะ เขาจะ แทรกเกิดอยู่ตามใบนะคะเพื่อนๆ ส่วนตัวนี้ก็ไม่ได้พ่นยาเหมือนกันนะคะ ก็ไม่มีหนอนมารบกวนนะคะ นี่ค่ะ ต้นนี้ก็เหมือนกันตัดไป เมื่ออาทิตย์ที่แล้วเหมือนกันนะคะเพื่อนๆเนี่ยค่ะ เมื่อวันศุกร์เนาะที่เราตัดไป ก็เขาก็จะมี เนี่ยค่ะ แขนงมาเต็มเลยนะคะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะ เราแต่งแค่ใบล่างออกก็พอนะคะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวจะหักให้เพื่อนๆดูต้นนี้นะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆ แขนงมาเต็มเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมา เก็บแขนงต้นนี้นะคะ แค่ต้นเดียวก็ได้จานหนึ่งแล้วนะคะเพื่อนๆ ถ้านำไปผัดนะคะ นี่ค่ะ สมบูรณ์มากเลยนะคะเพื่อนๆ ถ้ากล้องสั่นก็ขออนุญาตด้วยนะคะ เพราะว่า อีกมือนึงก็ นี่ค่ะ อันนี้ยาวเกินไปค่ะ แต่ก็ยังได้อยู่ หักออก หักไปหมดเลยนะคะเพื่อนๆ จริงๆถ้า เราปล่อยเขาไว้นะคะ เขาก็จะห่อเป็นหัวเล็กๆนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ อันนี้คือ เราเก็บช้าเกินไปนะคะ นี่ค่ะ ไม่ได้พ่นยาก็ได้แค่นี้ก็ถือว่าโอเคอยู่นะคะ เดี๋ยวมาดูฝั่งนี้นะคะ ต้นเดียวนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยววันนี้เราก็จะเก็บแค่ต้นเดียวนะคะ แค่พอผัดนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ อันนี้อีกฝั่งหนึ่ง จริงๆใช้มีดจะดีมากนะคะ เนี่ยค่ะ ค่ะ ใหญ่มากเลยนะคะเพื่อนๆเนี่ยค่ะ ได้หลายช่อเลย นี่ค่ะ มีตรงนี้อีกนะคะเพื่อน ต้นเดียวกันนะคะ ขั้วเหนียวมากเลยนะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆ มีใต้ใบด้วยนะคะ อีกหัว ยอดหนึ่งนะคะ แขนงเขาแตกไวนะคะเพื่อนๆ หลังจากที่เราตัดอันนี้ก็ จะเปื้อนๆหน่อยนะคะ เพราะว่าเขาอยู่ล่างสุดนะคะ นี่เลยค่ะ เราก็จะนำไปล้างน้ำอีกทีหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ ก็ พอผัดได้จานหนึ่งพอดีนะคะ ต้นที่เหลือเราก็เนี่ยค่ะ จะเอาไว้เก็บวันหลังนะคะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะ เก็บแค่พอทานเนาะ ส่วนทางนู้นก็จะมีอีกนะคะกะหล่ำ เราปลูกไว้ทั้งหมด10ต้นนะคะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะพามาดูต้น เนี่ยค่ะ อันนี้ก็พร้อมตัดแล้วนะคะเนี่ยค่ะ พอจะทานเราก็ค่อยจะมาตัดเขานะคะเพื่อนๆ ปลูกไว้ทั้งหมด10ต้นเนาะ ตรงหนุน5แล้วก็มีตายต้นหนึ่งนะคะตรงนี้นะคะเราถอนทิ้งละ กะหล่ำปีก็ เขาชอบอากาศเย็นนะคะเพื่อนๆเราลองปลูกช่วงหน้า ฤดูอื่นแล้วที่ไม่ใช่ฤดูหนาวอะค่ะ ไม่ค่อยได้ผลนะคะ แล้วก็โรคและแมลงก็เยอะนะคะ เราจะถึงจะไม่ปลูกในฤดูอื่นที่ไม่ใช่ฤดูหนาวนะคะ แต่พอเริ่มฤดูหนาวอะค่ะ ช่วงปลายฝนนะคะ กันยาตุลาอย่างเงี้ยก็คือให้เพื่อนๆเตรียม ต้นกล้าเขาไว้ได้เลยนะคะก็ปลูกช่วงนั้นจะดีมากค่ะ จะได้เก็บเกี่ยวช่วงประมาณ ธันวาหรือมกราก็เริ่มได้ทานแล้วนะคะสำหรับกะหล่ำปีเนาะ ค่ะ ส่วนกวางตุ้งก็ ปลูกง่ายเหมือนกันค่ะ ก็ให้ผลผลิตไว หลังจากที่เราหว่านเม็ดหลังจากที่แยกแล้วก็ ประมาณไม่ถึงเดือนนะคะเพื่อนๆ เกือบเดือนนะคะ ก็ได้ทานแล้วเนาะ เนี่ยค่ะ ค่ะเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้ก็ เดี๋ยวพอดีจะ ปลูกหอมบัวเลยต่อนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวคลิปนี้ก็ยังไงก็คงต้อง ขอตัว ลาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ